นั่นแหละมันต้องปั้นมาหมดแหละเคยมีคนถามนะแต่แกเคยทำงานด้านนี้แกรู้นะ
ค่ะ
เขาถามนะว่าน้าเห็นน้าทำมาสามสามปีแล้วถามจริงน้าวาดเรื่องหรือเปล่า
มาถ่ายถ่ายน้าหน่อยสวัสดีค่ะน้า
น้าน้าพูดไม่ออกเลย
อ้าว
น้าพูดกับผมก็ได้น้าพูดกับผม
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
แล้วถามอะไรอ่ะ
น้า น้าน้าคุยตั้งแต่นั่นแหละครับตั้งแต่ที่ว่าน้าวาดรูปเป็นหรือเปล่า เขาว่าไงบ้าง
ออกเป็นนะเนาะ
นี่นี่เรียนเรียนด้วยตัวเองหรือว่า
อ๋อต้องไปต้องไปเรียนดิครับ เราไม่ได้เก่งมาแต่เกิดเนาะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เออมันออกมาจากลูกพ่อแม่ก็ต้องสู้กันไปเลย
<laughs> เรียนมานานหรือยังคะ
เรียนรู้ สิบปีเรียนมาปีเดียวแต่มันอยู่ระยะเวลาทำงานกันมาก็สิบกว่าปีแล้ว
โหสิบกว่าปี ค่ะ
ไปเรียนสิบปีได้แล้วมั้ง
อืม
เริ่มปั้นตัวแรกนี่ปั้นอะไร
จำไม่ได้แล้ว
อืม
แต่
ปั้นก็อยากทำงานออกมาขายได้เงินมั้ง
แต่เห็นว่าแสดงว่าน้าก็ชอบพวกหนังดูหนังเยอะใช่ไหมครับ
เออเออดูหนังก็มีผลมีผลในการที่แบบว่าไม่รู้เลยบวกจินตนาการแกบางทีแกอยากทำงานพวกนี้ถามว่าแกเรียนแกเรียนรู้ไปทำหรือว่า
ก็ผมชอบดูหนังใช่ใช่
แกจะทำด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเป็นความรู้ใส่เอาไว้แล้วก็จะเอาประยุกต์ใช้ในแบบว่าทำงานกับกราฟิกอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนกันนะปั้นแอนิเมชั่น
คือ ก็
จบที่ไหนมา
รู้รู้ ผมภาพยนตร์มกรุงเทพ
อ๋อภาพยนตร์ทำภาพยนตร์ทั้งคู่หลังเหมือนสปีลเบิร์กเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอ่ออย่าไปเทียบ
ประมาณนั้นเลย
<laughs> อย่าอย่าไปเทียบกับเขา
เฮ้ยต้องเทียบสิ
อ๋อ
ต้องเทียบสิต้องเทียบต้องเทียบต้องสู้อย่าท้อดิพี่ยังไม่ได้สู้เลยบอกหมดแรงอ๋อ นี่ยังไม่ได้ขึ้นไปชกกับเขาเลยเหี้ยกลัวเขาก่อนอะไรเหี้ยเขาหนากว่าไง
เขาหนาครับเขาล่ำมาก
เหี้ยแล้วมันแดกข้าวเปล่า
อ๋อเขาแดกสเต็กครับไม่ได้แดกข้าว
ต่อยเราเราก็เจ็บเราต่อยมันดีมันก็ร่วงเหมือนกันแหละไม่เรา
อ๋อ
ไม่หรอกพูดถึงอ่ะคิดใหญ่ไว้ดีแต่ทำไม่ถึงเนี่ย อย่างน้อยแกคิดไว้สิบเนี่ยพอแกทำไม่ถึงมันแผ่วมาแค่แปดอ่าแต่แกไม่คิดเลยท้อแม่ง กลัวได้แค่สองอ่ะ
อ๋อถ้าท้อถ้าท้อเราก็จะไม่เริ่มจากศูนย์เลย
บางทียังไม่ทันไปถึงเส้นสตาร์ทเลยอ่ะมันก็ท้อแต่ต้นแล้วไง ไม่ไม่รู้นะแต่ว่าจากประสบการณ์เราเราอาจแก่แล้วไงแก่ขึ้นมากแล้วเราเรารู้หัวใจ
อืม
จริงๆเราควรเรียนรู้อะไรตั้งแต่วัยหนุ่มอย่างเงี้ยพลังอย่างเงี้ยดีหนุ่มสาวพลัง เหนื่อยอดนอนลุย
เริ่มไม่ค่อยหนุ่มแล้วไง
เริ่มไม่ค่อยแล้ว
เริ่มต้องหาอะไรชีวิตที่แบบว่าต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อย
ต้องหาอะไรกระตุ้นวะ
แต่ถ้าพูดถึงแก แกทำงาน สาม ดี อย่างนั้นถ้าแกปั้นเป็นเองด้วยนี่มันก็ดีอย่างมีดินน้ำมันก็ปั๊บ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 ขึ้นมา เออดีสแกนแม่งเลยถ่ายจากคอมไปเปาะเปาะเปาะต้องมาเหนื่อยถ่าย photo อีกทีจบแม่งปั้นงานนี้ทีเดียวจบกับอะไร
นี่แต่
แล้วตอนนั้นก็เก็บเป็นต้นแบบของเราได้อีก
แต่ละงานนี่ใช้เวลานานไหมคะในการทำ
ตอบยังไงถ้าตอบไปก็เหมือนศิลปินใหญ่
ๆอ๋อ
ตอบมันเป็นเล่นๆก็คือไอ้ที่หาค่าน้ำค่าไฟ
<laughs>
อ๋อ
ก็คือถ้ามึงอยู่ที่มึงจ้างอะจะเอาเร็วเอาช้าจัดให้จัดหนักจัดเบาจัดได้หมด
ไอในเนี้ยอันไหนอันไหนทำยากสุดอะ ในเนี่ย
ตอนทำมันไม่ยากตอนตอนเขาจะจ่ายเงินแม่งบางทีก็
อ่า
อ๋อ
ลีลาเนี่ย
พอพอเข้าใจครับฟิลคือ
ชีวิตอะที่ที่ยากอะนะว่าไม่ได้เรื่องงานเลยทุกคนในโลกนี้ไม่ว่ามันจะเป็นช่างทองช่างทำมือช่าง ไอ้ช่วงนี้มันเครียดที่สุดคือช่วงนี้ระหว่างมันจะรับเงินค่าจ้างกับได้ค่าจ้างหรือไม่ได้ค่าจ้างเนี่ย
เดียวเดียว เดียวกับ client ตัวลำบากสุดเดียวกับลูกค้า
ก็เราต้องการค่าใช้จ่ายชีวิตอะไรแต่ว่าอย่างอย่างฝรั่งเขาเขาทำงานเขาสังคมโทเมนต์เขาดีเขาอุ้มชู
ได้ครับ
อย่างมึงทำงานอย่างเงี้ยอีกทีมึงได้เงินเลี้ยงดูอีกช่วยเหลือ
โอเค โอเคครับ
นี่ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ
แว่น
ไว้รอบหน้านะคะ รอบหน้าจะไปเรียนกับน้า นี่ค่ะ คุณน้าเอ่อขาย
เห็นปิดไฟก่อนไหมคะอ๋อ
เนี่ยค่ะ หน้ากากที่คุณอยากได้ในโลกใบนี้ รับปั้นต้นแบบไทยสากล ชาตรีโสมรังสี
สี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 
ก็ปกติแล้วน้าจะขายอยู่ที่ไหนนะ ตลาดไอ
คุยไหมมาถ่ายห้าให้
ไม่ไม่ก็พูดไปดิเออ
อ๋อ
ตลาดเลยนะ
ตลาดเอ่อรัชดาไนท์
เออ รัชดาไนท์นะคะ ก็ลองไปอุดหนุนกันได้ วันไหนนะ วันศุกร์เสาร์เสาร์
เออวันศุกร์เสาร์อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วค่ะรอบหน้าเนี่ยเราจะไปเรียน
เอ้ยกระป๋องตังค์อ่ะเออ
เราขอไป
เขาจะไปเรียนกันแล้วจริงๆนะครับ
ไม่ใช่ จริง ๆ คือเราไปไปขอเป็นลูกศิษย์แล้วไง
อ๋อ อ๋อครับผม
เออ
แล้วก็แสบตาไม่น่าครับทำไมน้าถึงไม่ค่อยมองกล้องเพราะว่าแสบตามาก
ไม่แสบตา
ปิดเลยได้ไหมแฟลชเนี่ย
เออ ก็
วนกลับมาเดี๋ยววนกลับ
เนี่ยเราจะขอไปขอเรียนไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์
เดี๋ยวไงเดี๋ยว
โอเค
สวยครับของพี่สวยมาก
นี่ค่ะ bye bye หน่อยค่ะนะ
ขอบคุณงามมาก
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวติดต่อไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะสัมภาษณ์ยาวเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ